บรรยากาศนะคะช่วงนี้ ตอนนี้นะคะ
Avista notified us we're supposed to have excessive winds. It looks like the wind is supposed to blow. One.
แรงมากต้นสนต้นนี้ไม้หักเลยนะคะคน ถุงขยะ <laughs> มือเย็นเอาถุงมือค่ะโรงเก็บของก็เปิด
Yeah, don't <laughs> show my... No, hold it with your hands.
เฮ้ย เฮ้ย มาไงอะฮะ เจเจ go home เป็นเกล็ดน้ำแข็งนะคะทุกคน หนาวเนี่ย สวัสดีค่ะทุกคน บรรยากาศเช้านี้นะคะ หลังจากเมื่อวานมีหิมะตอนเช้านะคะ แต่ตอนนี้ มีลมนะคะ มันจะมีฝน เนี่ยค่ะบรรยากาศ ตอนนี้เป็นเวลา 9 โมงเช้านะคะ ฝูงกวางก็ออกหากิน เขาจะผ่านมาทางนี้ตลอด Hello Good morning ยืนจ้อง เดี๋ยวพามาดูตรงนี้นะคะทุกคน ไปหมดแล้ว ฝนมาครึ้มเลยค่ะ
The things I do for my <laughs> wife. Avista notified us we're supposed to have excessive winds. It looks like the wind is supposed to blow. One could come down. We're hunkering down. Look at the sky. We had snow a couple days ago and snow forecast for tomorrow. And why I'm out here is because that left the chair below.
ลมแรงมากเลยค่ะวันนี้ เก้าอี้ปลิวนะคะ ลมแรงมากดูใบไม้ ตอนนี้ 4 โมงนะคะทุกคน มืดแล้ว เวลาลมแรงนะคะทุกคนต้นสนคือสูงมาก น่ากลัว ลมพัดเอ็นเอ็นเนี่ยโอ้ ได้ยินไหมคะเสียงลม ดูนะคะต้นไม้ต้นนี้ โอ้ แรงมาก ค่ะทุกคน อยากให้เห็นบรรยากาศ โอ้ยกิ่งไม้หักเลยนะคะทุกคนดูปุ๊บ น่ากลัวมาก เนี่ยค่ะทุกคนดูบรรยากาศนะคะช่วงนี้ ตอนนี้นะคะ นะคะเห็นกวางไหมคะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ บรรยากาศตอนเช้านะคะสภาพเมื่อวานนี้หลังจากลมแรงนะคะทุกคนดูค่ะ เนี่ยค่ะบรรยากาศตอนเช้าเมื่อวานลมแรงมากๆทุกคนดู โอ้โห กิ่งสนต้นไม้ใบไม้นะคะ หลังคาเก็บ ของก็เปิดนะคะเดี๋ยวไปดูกันค่ะ เนี่ยค่ะสภาพ กิ่งไม้ใบไม้กิ่งสนนะคะทุกคน เดี๋ยวเราช่วยกันทำความสะอาด พ่อบ้านสำรวจนะคะ เดี๋ยวไปดูหน้าบ้านกันนะคะ นี่แผ่นหลังคา หลุดมา ตามหาแผ่นหลังคา เก็บของปลิว นี่อีกหนึ่งแผ่นค่ะ ปลิวมากับลมนะคะ อย่า เช้านี้ หลังลมสงบ อยู่ที่นี่ก็ต้องปรับสภาพไปนะคะตอนแรกก็ไม่รู้ค่ะ ที่มันเกิดบ่อยแต่ว่ามันก็ไม่ถึงกับขนาด บ้านเรือนพังนะคะ ค่ะเดี๋ยวพาไปทำความสะอาดกันก่อนนะคะ ลมที่นี่ค่อนข้างแรงนะกลัวมากๆเมื่อวาน ไฟดับอีกต่างหากนะคะเมื่อคืน ก็เลยไม่ได้ถ่ายสดๆให้ทุกคนได้ดูนะคะตอนนี้เก็บภาพเช้านี้ มาให้ทุกคนได้ดูกัน ไม่รู้มีใครอยากดู <laughs>
I need
ฮะ
another jack.
หลังคาไม่เป็นอะไรนะคะ เครื่องมือทำความสะอาดค่ะ หนาว <laughs> มือเย็นเอาถุงมือก่อนนะ เดี๋ยวทำความสะอาด ไปก่อนนะคะเดี๋ยวอัปเดตตอน เสร็จให้ดูอีกทีนะคะทุกคน ก็เยอะมาก หนาวก็หนาว หลังคาโรงเก็บของก็เปิดนะคะลมแรง ขึ้นไปซ่อม พ่อบ้านขึ้นไปซ่อมนะคะ เนี่ยค่ะ ต้องทำเองค่ะ
Yeah, don't. No, hold it with your hands.
พ่อบ้านก็ ซ่อมหลังคานะคะ เที่ยงกว่าแล้วนะคะตอนนี้ก็เสร็จแล้ว ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว แดดออกช่วงนี้ดีหน่อยนะ
Right?
อุ่นขึ้น เนี่ยค่ะบรรยากาศบนหลังคานะ ท้องฟ้า ดู เมฆหรือหิมะไม่รู้คืนนี้ เดี๋ยวดูกันอีกทีพรุ่งนี้นะคะ เอาวิว ข้างบนมาฝากกันบ้างเนาะเนี่ยค่ะ ซ่อมหลังคา มีแดดค่อยอุ่นขึ้นมาหน่อยค่ะอยู่บนนี้ลมแรงนะ You tired?
Too young. 75-year-old man not supposed to be up on a roof.
Yes, you're not old.
You know? Okay.
ทำหลังคาเสร็จหิมะตกแล้วค่ะตอนนี้ เฮ้ย เฮ้ย มาไงอะฮะ เจเจ go home กลับบ้าน go home บ๊ายบาย เริ่มหนาขึ้นแล้วนะคะเนี่ย ตอนนี้ ราว4 โมงเย็นนะคะ เริ่ม ตกหนาขึ้นแล้วค่ะ หมดแล้วอีก1วัน วันนี้ พื้นหญ้าสีเขียวกลายเป็นสีขาวนะคะ ตอนนี้ เป็นเกล็ดน้ำแข็งเนาะ สนามกอล์ฟก็เป็นสีขาวนะคะ จากพื้นสีเขียว อากาศ เช้านี้นะคะ ต้นไม้กลายเป็นน้ำแข็งหมดแล้วค่ะทุกคนดู ใบสะระแหน่ไปแล้ว หนาวหนาวเนี่ยค่ะ เป็นเกล็ดน้ำแข็งนะทุกคนดู ตะวันขึ้นวันนี้ทางนี้นะคะ ก็กลายเป็นสีขาว พื้น เป็นน้ำแข็งนะคะทุกคน หนาวเนี่ย ห ถ้าเป็นบนถนนก็จะลื่นมากนะ มันเป็นน้ำแข็งอะ เย็นมากค่ะ หิมะตกตอน 6:31 น.นะคะ ตกมาก่อนหน้านั้นแล้วก็หยุดนะคะ ตอนนี้ เริ่มตกเยอะ แล้วค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันนะคะ ว่าจะเยอะขนาดไหนเนาะ นี่ก็มันมืดเร็วอะค่ะ มองไปมองไม่เห็นนะ
Please close the door. Freezing.